สวัสดีค่ะ แม่บ้านทำไก่เทริยากินะคะ ไม่ต้องอบไม่ต้องหมักนะคะ ใช้แค่กระทะค่ะ ทำง่ายๆมากค่ะ วัตถุดิบก็มีปีกไก่กลางนะคะ แม่บ้านใช้ 12 ชิ้นค่ะ ซอสเทริยากินะคะ แบบนี้เลยค่ะ แม่บ้านซื้อมานะคะ สำเร็จรูปในซูเปอร์มาร์เก็ตมีนะคะ หรือยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ตามสะดวกค่ะ พริกไทยดำค่ะ เกลือป่นค่ะ งาขาวคั่วแล้วนะคะ ต้นหอมค่ะ โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ พริกไทยดำค่ะ เสร็จแล้วเรากลับด้านนะคะ แม่บ้านใช้มือนะคะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ โรยเกลือเหมือนเดิมนะคะ พริกไทยดำค่ะ น้ำมันมะกอก olive oil นะคะ เราจะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เปิดไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ เราจะกริลนะคะ ใช้ทางหนังลงก่อนนะคะ เราวางไก่ทางด้านหนังลงให้หมดเลยค่ะ เราใช้แค่กริลให้เหลืองๆ ดูน่าทานนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำมันจากไก่เขาก็จะออกมานะคะ อันนี้กลับสองด้านแล้วเหลืองสวยงามเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านล่างก็พอดีแล้วค่ะ เหลืองประมาณนี้เลยค่ะ น้ำมันที่ออกมานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทซอสเทริยากิลงไปค่ะ ประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เติมน้ำสะอาดพอให้ท่วมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ให้เข้าเนื้อเข้าน้ำซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ปิดฝาค่ะ ไว้สักพักหนึ่งได้ที่เราเปิดออกดูนะคะ น้ำเขาก็จะเหนียวเหนียวนะคะ น้ำงวดลงแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทำง่ายมากๆนะคะ เด็กๆก็ชอบทานผู้ใหญ่ก็ชอบ ทานเพลินเลยนะคะ เราหั่นซอยต้นหอมนะคะ สำหรับโรยเล็กน้อยนะคะ โรยงาคั่วก่อนนะคะ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ ถึงช่วงเวลาของการชิมของเราแล้วนะคะ เยิ้มๆนะคะ ไก่นุ่มๆเลยค่ะ น่าทานมากๆ แม่บ้านขอใช้มือเลยนะคะ ไก่กำลังดีนะคะ นุ่ม น่าทาน อร่อยนุ่มนะคะ ละมุนมากๆ ซอสซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ เนื้อไม่แข็งกระด้างนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำวิธีนี้รับรองว่าอร่อยสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ เอาไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ